การลงพื้นที่เพื่อติดตามแผนการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาลตลอด 4 วันที่ผ่านมานี้นะคะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จไป70%ค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีและคณะก็พึงพอใจกับแผนการทำงานของทุกภาคส่วนในการบริหารจัดการครั้งนี้ค่ะและนายกรัฐมนตรีก็ย้ำว่านะคะหลังจากนี้ไปนะคะจะมีการตรวจการทำงานอย่างเข้มงวดของหน่วยงานที่มาติดตามในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ผลการติดตามความคืบหน้าแผนบริหารจัดการน้ำของนายกรัฐมนตรีและคณะตลอด 4 วันที่ผ่านมาเรียกได้ว่าภารกิจทัวร์ครั้งนี้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเพราะตั้งแต่การรับฟังแผนการป้องกันน้ำท่วมของผู้บริหารนิคมอุตสาหกรรม 6 แห่งที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะต่างรับปากว่าจะสามารถป้องกันน้ำท่วมได้แน่นอน และกับการติดตามการขุดลอกคลองรวมถึงการก่อสร้างประตูระบายน้ำที่บางจุดมีความล่าช้าโดยเฉพาะที่ประตูระบายน้ำพระงามจังหวัดสิงห์บุรีที่จากการประเมินด้วยสายตาก็เห็นได้ชัดว่าไม่ทันน้ำหลากปีนี้แน่นอน แต่ด้วยการสั่งการของนายกรัฐมนตรีที่ครั้งนี้บอกจะเอาจริงจึงเน้นย้ำว่าจะต้องเสร็จตามแผนกรกฎาคมนี้ในพื้นที่ปลายน้ำและกลางน้ำ
600 กว่าล้านเนี่ยตัวนี้รวมของทั้งเงินที่โครงการของกระทรวงที่มีงบประมาณลงไปที่จังหวัดด้วยไหมคะ อยากให้ท่านผู้ว่าดูรวมหมดนะคะทั้งส่วนของโครงการแบบที่ทางจังหวัดเสนอมาเองแล้วก็จะมีงบประมาณของทุกกระทรวงไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหรือกรมชลประทานต่างๆลงไปเนี่ยขอให้ดูภาพรวมนะคะนี่เรียบร้อยหมดไหมคะ ท่านผู้ว่าแต่ดิฉันคิดว่าจะขออนุญาตท่านผู้ว่าอีกว่า ขยับจากอะไรนะกันยาใช่ไหมมาเป็นสิงหาขออนุญาตสิงหาเป็นกรกฎาคมไหมคะเพราะว่าเป็นพื้นที่กลางน้ำค่ะ โดยเฉพาะพิษณุโลกเนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตถามว่าคราวที่แล้วที่เราไปดูในการผันน้ำยมไปน้ำน่าน มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างแล้วก็พื้นที่ตรงบางระกำมีทางในการระบายน้ำลดความท่วมขังไหมนะคะขออนุญาตถามสองคำถามข้างหลังค่ะ อยากขอว่าถ้าปรับแผนนะคะให้เร็วขึ้นเพราะว่าดูแล้วเกรงว่าสิงหา อาจจะไม่ทันนะคะ ตอนนี้13 วันแล้วท่านนิวัฒน์ได้ไปดูก็เลยอยากจะรู้ว่าในส่วนของพื้นที่เนี่ยอะไรบ้างที่ยังไม่เสร็จในส่วนของกรกฎาอาจจะขออนุญาตเพิ่มเสริมกำลังเข้าไปทำให้เร็วขึ้นได้ไหม
ส่วนในพื้นที่ต้นน้ำที่ถือเป็นจุดหมายของทริปนี้ยังพบว่ายังมีบางพื้นที่ที่การทำงานยังล่าช้านายกรัฐมนตรีจึงต้องเน้นย้ำว่าจะต้องเสร็จตามแผนปฏิทินน้ำหลากคือเดือนมิถุนายนนี้ซึ่งหลังจากการ teleconference กับผู้ว่ากลุ่มจังหวัดต้นน้ำก็รับปากว่าจะเร่งให้ทันในเดือนมิถุนายน และด้วยน้ำเสียงที่จริงจังบวกกับความคาดหวังว่างานนี้จะต้องเดินหน้าบางครั้งบางเวลาก็ทำเอาบรรยากาศการประชุมเคร่งเครียดไปตามๆกัน
เราตามงานเนี่ยไม่ได้ตามเฉพาะส่วน flagship ที่งบประมาณตรงกับผู้ว่าราชการจังหวัดเท่านั้น ในส่วนของจังหวัดจะรู้มากที่สุดในความคืบหน้าทั้งหมดแม้ว่าจะเป็นงบประมาณของใครก็ตามในจังหวัดต้องติดตามให้นะคะทั้งส่วนของที่งบประมาณจากส่วนกลางให้ไปยังส่วนท้องถิ่นอบตอบจ นะคะหรือแม้กระทั่งงบประมาณที่กระทรวงทำไปเพราะท่านอยู่ณสถานที่นี้ท่านจะต้องช่วยเราติดตามภาพรวมในฐานะของผู้ว่า CEO ตรงนี้ค่ะ จะขออนุญาตทุกจังหวัดต้องรายงานรวมนะคะอย่าดูแต่แบบชิดนะคะค่ะ
620 ล้าน850,963เนี่ยเรา ไม่มีปัญหาในส่วนอบจจะมีโครงการเองครับเรื่องที่แต่ขณะนี้ก็กำลังเร่งรัดดำเนินการส่งก็อยากจะให้แล้วเสร็จเร็วๆครับ
ท่านผู้ว่าเกษตรได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับผม
นี่เราเรียกท่านผู้ว่าขึ้นมาท่านผู้ว่ารู้เปล่าว่า deadline ของจังหวัดแพร่เนี่ยเดือนอะไรคะ เราไม่ใช่สิงหานะคะ
ถ้าหนึ่ง ไม่ใช่ครับ flagship เนี่ยมิถุนายนนะครับ
แล้วของโครงการอื่นล่ะคะ
ไม่มีปัญหา flagship นี่ทั้งหมดที่เราคำนวณ
ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเรามีคำสั่ง
ไม่ขออนุญาตครับ
ใหม่ไป หลายครั้งแล้วแล้วตะกี้ก็เพิ่งสั่งการในที่ประชุมเมื่อกี้เนี่ยนะคะว่าขอให้ทุกจังหวัดไปปรับสัญญา ให้เร็วขึ้นนะคะเพราะเดิมทีเนี่ยทางกกยก็ใช้เสร็จหมดทุกพื้นที่เนี่ยสิงหาแต่เรามาประเมินแล้วว่าในส่วนของพื้นที่ต้นน้ำต้องเสร็จเร็วกว่านั้นเราขอให้มีการปรับแผน นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ว่าไปปรับแผนใหม่
คงไม่มีปัญหาครับ ก็มีสองโครงการเองครับไม่เป็นไรครับมันสามารถดำเนินการได้ครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่ากพยครับ
โอเคค่ะแล้วช่วยกรุณาอัปเดตในบีบอกด้วยนะคะเพราะว่าบีบอกยังช้าอยู่นะคะท่านผู้ว่า
ครับจะไปดำเนินการครับ
ค่ะ
เราดีกว่าเพื่อน
ของเราดีกับเพื่อน
<laughs>
แผนการบริหารจัดการน้ำครั้งนี้ถือเป็นการแสดงบทบาทผู้นำสตรีที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าปัญหาอุทกภัยปีนี้จะไม่หนักเหมือนคราวก่อนและการบริหารงานในการจัดการแผนป้องกันน้ำท่วมครั้งนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของตัวนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวแต่ถือเป็นความรับผิดชอบของทุกฝ่ายร่วมกันและงานดังกล่าวถือเป็นวาระของรัฐบาลหากได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเชื่อว่าแผนการป้องกันน้ำท่วมครั้งนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอน ค่ะจากแผนบริหารจัดการน้ำท่วมของรัฐบาลที่ได้มีการรายงานในครั้งนี้นะคะถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งนะคะซึ่งกว่า70%เองรัฐบาลก็มีความพึงพอใจค่ะและในเร็วๆนี้นะคะการตรวจงานลงพื้นที่เพื่อติดตามแผนบริหารจัดการน้ำท่วมในระยะที่3อาจจะมีขึ้นซึ่งนายกรัฐมนตรีก็จะมีการลงพื้นที่ติดตามด้วยตัวเองค่ะราสุเมธรักถ่ายภาพศิริวัณรักษัตริย์ข่าวจริงสปริงนิวรายงาน